สำหรับใครที่ชอบสีชมพูหวานๆขอแนะนำกระเป๋า Tote Bag ผู้หญิงจาก Guess ซึ่งเป็นอีกแบรนด์ที่ทำดีไซน์กระเป๋าได้ถูกใจคนทุกวัยสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้มีรูปทรงที่ค่อนข้างจุกมาพร้อมกระเป๋าใบเล็กที่แยกใช้งานเดี่ยวได้ตัวกระเป๋าใหญ่มีซิปปิดกระเป๋ารวมถึงช่องใส่ของตรงกลางที่กว้างขวาง นอกจากนี้ด้านหน้ากระเป๋ายังมีซิปที่ออกแบบมาให้ดูเก๋และสามารถใช้ของเล็กๆได้สายสะพายยาวสามารถรองรับน้ำหนักได้มากและยังมีพวงกุญแจที่ประดับให้ดูหรูหราอีกด้วยค่ะ ถ้าคุณอยากได้กระเป๋าที่เอาไว้ใช้ไปเที่ยวทำงานหรือให้เข้ากับการแต่งกายแบบลำลองแล้วก็กระเป๋า Tote Bag ผู้หญิงจาก Kipling น่าจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณเลยค่ะด้วยดีไซน์ที่เป็นทรงสวยมีสีสันสดใสน่ารัก เหมาะกับการหยิบมาใช้ในวันที่แต่งตัวสบายๆหรือทำงานภายในกระเป๋ามีช่องซิป1ช่องช่องใส่ของตรงกลางพร้อมช่องใส่ของแยกกันอีก2ช่อง รวมทั้งยังมีที่ห้อยพวงกุญแจแสนน่ารักซึ่งคุ้มค่าในการใช้งานแถมสายสะพายก็ใหญ่ทนทานและใช้งานได้นานหลายปีเลยค่ะ หากคุณกำลังหากระเป๋า Tote Bag ผู้หญิงสีดำที่มีดีไซน์น่ารักและเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพขอแนะนำกระเป๋าจากแบรนด์ RADLEY ซึ่งมีดีไซน์เหมือนผ้านวมจึงมีความนุ่มน่าใช้และสามารถสะพายไปท่องเที่ยวทำงานหรือจะใช้เป็นกระเป๋าคู่กายใช้ในทุกโอกาสก็ยังได้วัสดุทำจากไนล่อนเนื้อผ้าหนาดูแข็งแรงภายในกระเป๋ามีช่องใส่แท็บเล็ตโดยเฉพาะพร้อมช่องเก็บของอีก2ช่องและช่องซิปใส่ของอีก1ช่องรวมถึงมีสายกระเป๋าและซิปที่สะดวกต่อการใช้งานอย่างมากค่ะ กระเป๋าแบรนด์โค้ชได้ผลิตกระเป๋าหนังแท้ที่สุดแสนปราณีตและมีลวดลายสัญลักษณ์ของแบรนด์สุดเก๋บนกระเป๋าภายในของกระเป๋า Tote Bag ผู้หญิงรุ่นนี้มีฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกพร้อมช่องใส่ของแยกไว้ชัดเจนและสามารถใส่แล็ปท็อปได้อีกทั้งสายกระเป๋ามีความยาวที่พอดีกระดุมตรงกระเป๋าล็อกแน่นไม่มีหลุดและมีช่องซิปตรงกลางกระเป๋าที่สามารถใส่ของมีค่าได้ที่สำคัญกระเป๋ารุ่นนี้มีขอบกันกระแทกบริเวณด้านล่างของกระเป๋าช่วยให้ใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันค่ะ แบรนด์มอร์แกนถือเป็นแบรนด์ที่ผลิตกระเป๋าคุณภาพดีออกมาหลากหลายรุ่น โดยเฉพาะกระเป๋า Tote Bag ผู้หญิงรุ่นที่นำมาแนะนำกันเป็นกระเป๋าที่ได้รับความนิยม ด้วยดีไซน์สุดคลาสสิกขนาดที่กำลังพอดีเนื้อผ้าแน่นหนาทนทานและเย็บลวดลายได้สวยพร้อมมีกระเป๋าใบเล็กอยู่ด้านในที่มีสายยาวสะพาย ปรับความยาวสายได้รวมถึงยังมีช่องใส่ของอย่างจุใจ จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับใช้ทำงาน หรือหากมีงานสำคัญก็สามารถนำกระเป๋าใบเล็กมาสลับใช้ได้ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด